พอกันที ทุ่มเงินไปตั้งเยอะสุดท้ายก็หลอกลวงกันทั้งนั้น
เฮ้ย แกเป็นอะไรของแกอะ
ก็อ้อยอะดิอ้อยมันเป็นโรค
นี่อ้อยเมียแกเป็นโรคเหรอ
เฮ้ยวัวพูดมากเลยรีบไปเอามีดมาช่วยข้าฟันมันทิ้งหน่อยดิ
ฮะ นี่ถึงต้องฆ่าต้องแกงกันเลยเหรอ
โหยไปกันใหญ่แล้วข้าหมายถึงอ้อยในไร่นู่นมันเป็นโรคใบขาวหมดไร่แล้ว
แล้วนี่แกไม่ได้ใช้ชุดตรวจโรคใบขาวในอ้อยตรวจท่อนพันธุ์ก่อนปลูกเหรอ
มีชุดแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิชุดตรวจโรคใบขาวในอ้อยน่ะสามารถตรวจหาเชื้อไฟโตพลาสมาได้โดยตรงจากน้ำอ้อยในอ้อยที่จะใช้เป็นท่อนพันธุ์สามารถทำการตรวจได้ด้วยตัวเองอ่านค่าก็ง่ายรู้ผลภายในสิบนาทีที่สำคัญราคาเนี่ยถูกเพราะว่าผลิตในประเทศไทยคุ้มค่าการลงทุนมั่นใจว่าได้ท่อนพันธุ์อ้อยที่ปลอดโรคใบขาวลงทุนน้อยกว่าหกสิบห้าบาทต่อผลผลิตหนึ่งไร่เลยนะ
โอ้โหแล้วข้าจะไปหาชุดตรวจดีๆแบบนี้มาจากไหนเนี่ย
ไม่เห็นยากเลยติดต่อไปเลยที่บริษัท innova ไบโอเทคโนโลยีหรือจะขอร้องให้โรงงานรับซื้ออ้อยเนี่ยนำมาจำหน่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของเราก็ดีนะ
เยี่ยมเลยแต่ก่อนไปโรงงาน ไปฝันอ้อยกับข้าก่อนไป
อ้อยในไร่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย